สวัสดีครับวิหารย์ ชาแนลนะครับเด้อ มื้อนี้มารื้อบ้านพี่น้องครับ บ้านไม้สองชั้น สูงขนาดครับ น้าๆ เพิ่นกำลังต่อนั่งร้านอยู่ นี่ครับ ตารางรื้อเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เหลือข้างบนหลังคา หลังพุ้นพร้อมเลยพี่น้องนะ ต้องรื้อไม้ออก เพิ่นสิสร้างใหม่ นี่น้าๆ เพิ่นกำลังวางแผนมัดนั่งร้านอยู่ นี่แหละ เห็นไหมครับ น้าๆ เพิ่นกำลังผูกอยู่ เอาเชือกผูก ที่ขึ้นไปเอาหลังคาลงมาทีละแผ่นครับพี่น้องครับ
เห็นเขาถ่ายรูป อันนี้ฉันยังไม่ได้มาถ่ายเลย
ครับ
ไม่ได้มาถ่ายแล้ว
น้าเก๋าเสียวไหมน้าเก๋า น้าเก๋าเพิ่นกำลังขึ้นไปเบิ่งหลังคาพี่น้อง สิแกะหลังคาลงมา แกะกระเบื้องลงมา กระเบื้องทีละแผ่น กำลังสำรวจอยู่ว่าสิลงแบบใด ลงทีละทอดทีละทอดพี่น้อง
มานี่ก่อนนะเนี่ย มาข้างในนี่ก่อน ตีให้วงพระจันทร์ออกก่อน จะได้โล่งได้
น่าสิรื้อไอ้วงพระจันทร์ออกพี่น้องครับ เป็นเพิ่นโซ่ไว้ เพิ่นโซ่ นี่เป็นแค่รูปแสงอาทิตย์ พระอาทิตย์อะพี่น้อง แต่เกินว่าวงพระจันทร์ พี่น้องขอจบคลิปเท่านี้นะ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวิหารย์ ชาแนลแน่ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ